สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตามหาบอสตัวที่สามในเกม Gary Sato ครับผม ความจริงมันหายไปแล้วนะ แต่ผมเดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปนะ เออสอนได้ เออเจอ Gary Sato นะฮะ นี่ไงปืนแล้วก็หน้ากากของซาโต้ เมื่อก่อนมันจะเก็บได้ปะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์แป๊บหนึ่งฮะ ชนะมาแล้วเราก็ต้องใช้ได้ skin อ่ะไม่ได้ชนะ Gary Sato นะหมายถึงฉัน Observer ฮะตัวละครเน็กบอทอ่ะผีเน็กบอทที่เป็นวอสฮะ โอเค เออ เดี๋ยวเวลาเรียกบอส โอ๊ยกระตุก Gary Sato แกมาเลย สวยแล้วไง เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดแล้วแถวนี้ โอ้ยอย่างน้อยก็ไม่ได้แถวนั้นแหละโอเค เร็วรีบใส่รีบเอาปืนมารีบเอาปืนมาปืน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  เอานี่แล้วกัน ค่าง่ายก็ skin นี่แหละเซต skin ตีโอเคไป อยู่ไหนอะ ผมจะไม่ผมจะสู้แบบฟรีไหมเดี๋ยวนะ เสียงอะไร ไอ้โดนยิงขาไป ตายซะ โอเคตาย นี่ฮะ Gary Sato เรา เอาปืนมา จบคลิปนะเดี๋ยว ทำคลิปแยกให้นะ ทำคลิปแยกให้ว่าเราจะเจอตัวตัว เอ็น พี ซี นี้ยังไง เออแป๊บนึงนะ ขออีกตัวหนึ่ง ขอเรียกมันอีกตัวหนึ่งโอเค เออเอ้ยเดี๋ยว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 ผิดผิดผิด เออ ปืนนี้สู้ไม่ได้นะ เอา shotgun เอา shotgun เออ เอามา ยิงวัวว้าว ไปเถอะ ยิงตัวดิ จะจะจัดการมันไม่ วุ่นเลยใช่ไหม ไม่ใช่ตัวนี้ สี ปืนมันเก่งอะครับตายเลย ไม่ได้เอาหน้ากากมาใส่เนี่ย ไม่งั้นปืนมันจะยัดได้สองอันได้ยังไงฮะ ไม่ใช่มอสนะฮะมันเป็น อะไรสักอย่าง ที่ผมไปเจอมาแต่อาจจะเป็นมอสก็ได้อะ ทุกคน เดี๋ยวทำคลิปแยกให้นะครับผมบ๊ายบาย Gary Sato ฮะ